หอยเต็มเลยมั้งนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับหลังนี้ โอ้เข้าไปสุดๆเลยโอ้ปลาไหลมันอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ย ห้าหกตัวเจ็ดตัว โอ้ หลังเดียว น่าจะหกเจ็ดตัวหกตัวครับ โอ้ อย่างเยอะเลยครับ กินเดี่ยวซะหมดเลย ดูดกินหมดเลยครับ โอเคครับน่าจะได้มาห้าตัวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ หาดักตามสระครับ ดูดิสระน้ำลงเยอะแล้วจะมีตัวไหม เอาตุ้มสูงมา ห้าหลังครับ ใส่ไปแล้วละหนึ่งหลัง ตุ้มสั้นสี่หลังครับแต่ตุ้มสั้นไม่รู้จะใส่ได้เปล่าไม่น่าจะใส่ได้ครับเพราะสระฝั่งมันชันครับ เราก็จะดักไปตามสระเรื่อยๆแหละครับ หลังละสระละหลังสระละสองหลังครับ เหยื่อ เหมือนเดิมครับหอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่วันนี้เหยื่อมีน้อยครับคงใส่อย่างละนิดละหน่อยหลังละนิดละหน่อย ครับไปดูกันครับ หลังแรกเราก็จะเอาตรงนี้แหละ สั้นดูครับฝั่งโน้นครับ ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวหาอะไรกบครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลที่มาใส่ไว้เมื่อวานครับ สระนี้ครับหนึ่งหลังครับ สระนู้น ทางนู้นครับสองหลังครับ อ่ะ ไปติดตามกันเลยครับเวลาตอนนี้ก็หกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ลมหนาวมาแล้วครับสิบแปดองศาครับตอนนี้ เอามาดูกันเลยครับ แบตมีน้อยครับรีบ ต้องรีบรีบยกครับ ไม่มีครับปลาไหลมันไม่ได้อยู่ทางนี้ครับมันอยู่ตรงนู้น แต่มันชันครับมันใส่ไม่ได้ครับ ไปกันต่อครับดูบ่อเล็กๆนี่ ใส่ไว้สองหลังครับ ชันมากครับ ใส่ตรงนู้นหลังหนึ่งครับ ตรงนี้หลังหนึ่งครับ บ่อนี้ไม่เคยมาใส่ครับ ลุ้นกันเลยครับ แต่มีตัวไหม โอ้มีครับ ยังใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่จริงๆครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ เหลืองอ๋อยเลย เราได้มาหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ครับ เข้าตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับ ไปต่อครับ ดูหลังนี้ครับ มองเห็นหรือเปล่า ไม่มีครับ ฟาว ไปต่อครับมาดูสระนี้หลังหนึ่ง เก็บขึ้นเลยครับหลังนี้น้ำมันตื้น หอยเต็มเลยมั้งนี่ สุดยอดเลยครับหลังนี้ โอ้เข้าไปสุดๆเลย โอ้ปลาไหลมันอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ย ห้าหกตัวเจ็ดตัว โอ้ หลังเดียว ไม่ใช่หกเจ็ดตัวหกตัวครับ โอ้ อย่างเยอะเลยครับ กินเดี่ยวซะหมดเลย ดูดกินหมดเลยครับ โอเคครับน่าจะได้มาห้าตัวครับ ไปต่อครับมาดูสระนี้ใส่ไว้หลังเดียว โอ้เมื่อกี้เข้าไปห้าตัวครับ ตัวงามเหมือนกันเลย บ่อนั้นไม่เคยมีคนใส่มา ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะครับไม่ไม่เคยไม่เคยมีคนใส่มา ไม่เหมือนบ่อพวกนี้ บ่อพวกนี้คนใส่บ่อยครับ อ่ะดูกันเลยครับกุ้มสั้นอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้นึกว่าจะไม่มีครับบ่อนี้ แต่มาใส่ทีไรเข้าได้ตัวใหญ่ๆนะครับแต่เข้า เข้าตัวเดียวตัวเดียว ตัวใหญ่เลยครับ เปิดให้ดูได้หรือเปล่านี่มันจะโดดออกไหมเนี่ย โอ้มันจะโดดออกครับ ดูครับมันดิ้นครับ เอาขึ้นไปข้างบนครับเดี๋ยว ไปเปิดข้างบน นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวหนึ่งครับ ก็มาดูบ่อนี้ครับ บ่อนี้มันจะเหลือไหมเนี่ย เข้าไปแล้วหกหกเจ็ดตัวครับ อันนี้เคยมาลองจุ่มตรงนั้นเพิ่งดูหลังหนึ่งเหยื่อเหลือมันเข้าตัวเล็กตัวหนึ่งครับ ก็น่าจะหมดตัวจริงๆแหละครับ มาลองดูครับถ้าไม่หมดมันก็ต้องเข้าครับ แต่ถ้าหมดมันก็ ไม่เข้าหรอกครับ เพราะมันไม่มีตัว โอ้ยมันลงแต่โคลนครับ โอ้มีครับมี ตัวไม่โตครับเจ้าหมากคูณนี่ เออ อุ้ย สองตัวครับ เท่าคูณสองตัว แสดงว่ามันเหลือแต่ตัวเล็กแล้วครับ นี่ครับ อุ้ย เล็กกว่าหมาคูณอีกตัวหนึ่งครับทั้งหมดสามตัวครับ ผมต้องเทเอาหรอครับเพราะมันตัวหมักคูณตัวเท่าหมักคูณสองตัว สามตัวเลยครับแต่มันตัวเล็กครับ แสดงว่ามันหมดจริงครับบ่อนี้ครับ นี่ครับ หรือว่ามันจะอยู่ฝั่งนู้นก็ไม่รู้ครับทางนู้นมันจะมีรู ครับ สุดท้ายแล้วครับมาดูหลังสุดท้ายครับ สระนี้ เคยใส่ไปทั้งหมดสิบตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ตรงนี้ก็ใส่ครับ มุมนู้นก็ใส่ เดี๋ยวมุมนู้นถ้าน้ำมันลึกก็ใส่ไม่ได้ครับ เอามาดูครับ ใส่ไว้หลังเดียวครับ ใส่ไปทั้งหมดสิบตัวแล้วมันจะเหลือไหม แต่สระนี้ปลาไหลมันเยอะครับ คือตัวใหญ่มันเข้าไปยังตัวเล็กยังไม่เข้าเลย มาลองดู มีไหม โอ้ยไม่มีครับ หมดจริงครับน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วนู่น นู่นทางนู้นหรอ ต้องย้าย ว้าวครับ ครับ มาดูสรุปผลงานวันนี้ครับ ปลาไหลเข้าไป สี่หลังครับ ตอนนั้นฟาวครับ สาไม่มีผักตบชวาอีกสาหนึ่งก็ฟาวครับที่สาธิตใส่ให้ดู แล้วก็ หลังสุดท้ายครับ น่าจะหมดตัวน่าจะใส่น่าจะต้องย้ายข้างแล้วครับ มาดูครับมีหลังหนึ่งเข้า เกือบครึ่งตุ้มครับ นี่ครับ ดังที่มีหอยเข้านี่แหละ ปลาไหลตัวใหญ่อย่างนั้นเลยครับวันนี้ มีสระหนึ่งมันเข้าไปสามตัว แต่มันเข้าตัวเล็กอย่างเดียวครับ เพราะว่า มีเท่าหมากคูณสองตัว แล้วก็เล็กกว่าหมากคูณตัวหนึ่งก็ต้องเทมาทั้งหมดแหละครับ เพราะว่ามันเลือกไม่ได้ครับ มีสระหนึ่งครับเข้าไปห้าตัวเลย เกือบครึ่งตุ้มครับ ตุ้มสูงตุ้มสูงเจ็ดสิบเซนครับ โอ้ถือว่าสุดยอดครับสระนั้นครับ มันไม่มีคนใส่มาเป็นกี่ปีกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ น้ำตื้นๆครับ ครับ ก็สรุปก็ได้มาทั้งหมด แปดตัวเก้าตัวครับ ตัว เท่าบักคูณนี่สองตัวครับ ตรงนั้นก็มีแบบ big size เลยครับ โอ้โห จัดแต่ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับเนี่ย ถ้าสระไหนมันไม่มีคนใส่นะ มันเข้าแน่นอนครับ มันมีปลาไหลมันเข้าแน่นอนครับ นี่ครับเหยื่อ ก็สูตรเดิมนะครับเหยื่อเต็มสูตร หอยเชอรี่ไข่ไก่ น้ำปูไส้เดือนครับ ก็ไปลองดูนะครับ ใส่ตามสระนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ เข้ากระจุยเลยครับเนี่ย ดูครับ มีไส้งามเลย บิ๊กบิ๊กสองสามตัวเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครับ ไป หาช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ มีปัญหากับอินเทอร์เน็ตหน่อยนึง มัน ลมมันแรงครับ แล้วก็นี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีครับ ก็ยังไงก็ไปแน่นอนครับ ไปจบทุกคลิปแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ